เอ้ยกูมาได้กูยัดได้ด้วย
ผมรวบแล้ว
เฮ้ยมายัด
ช็อกสวนช็อกสวน
เอลสูเอลสูฟิก
ตาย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 
เฮ้ยซุปเอียงบนซุปเอียงบนแล้วเอาซ้ายมา
ลิงโดนลิงโดนกดฟิก
ดูดีดูดีดูดี
กดเกินสองกดเกินสอง
โอเคดูซุปดูซุป
ยิงให้อยู่ยิงให้
ซุปซุปหมูพีลองซุป
หมูพีกูวิ่ง
หาพี่โดนหาพี่โดน
ได้อยู่ได้อยู่
รอรอรอ
อุ้ย
โอ้โห
ทีนี้น่าจะไปกลางนะเว้ย
ผมมา
ผมมาเคลียร์กลางให้ผมมาเคลียร์กลางให้
กูลิงโอ้โหลิงไม่โดนด้วยเจ็ดศูนย์ห้าเสียทุก
พี่เชียร์ไหวไหม
ไหวไหว
สุยพวงขวาสุยพวงขวา
พุ่มบูมีสองตัว
เหี้ยยัดหน้ายัดพุ่ม
ยัดเลยป่ะพี่ไหวแล้ว
ยัดได้
เฮ้ยซุปโปซุปโปของก่อน
ได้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 
เอ้ย
ช็อกให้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 โดนสองล้างแล้ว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 
คองยังอยู่นะคองยังอยู่นะพี่ คองก่อนก็ได้คองก่อนก็ได้
ซูมแรงเฮ้ยกบฟรีกับคิกซี่สิบหกศูนย์แปดกบตายเอ้ยมีล็อกคิว
เอ้ยซุปซุปมา
พีอยู่ซุปข้างหลังซุปข้างหลัง
ซูมกูโดนโดนซูมไอพีกูโดนซูมกูตายนะพีกูตายนะคิกซี่เล็งมึงพีคิกซี่เล็งมึงอยู่ไอพีพีโดนเล็งพีโดนเล็ง
ผมมีเกียวผมมี
โอเคโอเค
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
อุ้ยกดล็อกคิวไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรตายตายที่เสียก่อน
เกมนี้ก็เกิด
กูเกิดแล้วเลย
โอเค
มึงจะการไหน
ล่าง
ต้องตรง
กูการล่างอ่ะเต้
ป่านให้อยู่ป่านให้อยู่
เล่นไม่เข้าเล่นไม่เข้าเล่นไม่เข้า
เฮ้ยเยอะ
มันตีเดี๋ยวมา
ตีแต่ว่า
ต้องดู
มาละจื้อมาลอดมาละจื้อ
เฮ้ยฟอเรนไปก่อน
โอ้โหมาหลอกให้รักมาหลอกให้รัก
มังกรใหญ่เลยก็ได้
มังกร
มาหลอดมาโลแล้วมันจะเล่นนะ
เรียนเรียน
เรียนมาก่อน
ฟอเรนไม่สี่แล้ว
โค้งโดนสาม
ลำจวบลำจวบหมดเลยลำจวบ
เรียนฟิกด้วย
ใจเย็นบอลเลน
เรียนบอลเลนสปริง
สี่ศูนย์เจ็ดนะเรียนนะ
เดี๋ยวมาขัดกูนะ
โอเคระวังมันยัดตรงนี้แทนนะระวังมันยัดตรงนี้แทนนะ
ผมคุมเอลให้อยู่นะ
เรียนตาย
สวย
นั่นมันฟอร์เรน
เฮ้ยกูมาบนกูมาบนโอบอยู่โอบอยู่พี่โน่
ให้เจลำให้เจล
มันอยู่บนหมดใช่ปะ
ำไอ้นี่นี่มาเราจะตาย
ถ้าเราจะตายนะ
กูไม่แข็งไม่แข็ง
เดี๋ยวมาอยู่บนเดี๋ยวมาอยู่บน
โอ้ตายว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุมเล่า
ยิงให้อยู่
กูตานกูตานโดน
อุ้ยเขาเล่น
พอแล้วพอแล้วพีพีอยู่พีพี
เออหมูพีได้สองป้อมผมอยู่
เพราะมาหลอดมันอยู่ไกลกับเพื่อน
มาเราอยู่ล่างมาเราอยู่ล่างมาเราอยู่ล่าง
ได้ปะอันนี้เลียเฮ้ยโดนไอ้นี่
จะตาย
ตาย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 
ฟอร์เรนฟอร์เรนแปะแปะแปะปีแปะแปะ
ได้ ไม่ได้หนีไม่ได้หนีไม่ได้
แปะปี
อ๋อ
กูตัดเลือดกูตัดเลือด
เฮ้ยเราเราเราเดี๋ยวมาเราเดี๋ยวมา
ผมจะตายผมจะตายผม
สโลอ่ะเอ้ยถ้าได้สองเนี่ยติดสโลหนักจัดเลย
เหี้ย เอาได้เอาได้
หมูพีอยู่แดดปะ
นี่ครับ
ไม่ดอกไม้ว่านะ
หมดปะเนี่ยสวยสวยสวย
สวย
เดี๋ยวมาสไลด์ยังพี่
สไลด์แล้ว
แล้ว
ป้องกลางมาแตะด้วยได้สองทางรับกลางคนหนึ่งรับกลางคนหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยวมาสไลด์มาเจ็บ เฮ้ยมันกูไม่ตายเอพีตายพีตายเอ้ยฟอร์เรนมันยังไม่ได้ตีฟอร์เรนรอตีเอพี
ใจเย็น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  ดึงมาหน่อยดึงมาหน่อยดึงมาหน่อย
เราเรากูตานกูตานเอ้ยฟอร์เรน
ออกมาว่า
พยายามพยายามพยไฟลำพยไฟ
ยิงให้อยู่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 
กูรีไฟมีก็เกิดมีก็เกิด
กูโลลำนะ
มันจะไล่ผมจะไล่ผม
ไม่ไหว
ผมยังไม่ตายผมยังไม่ตาย
ไม่ตายแล้วไงเต้
ฉันยังมีชีวิต
ไม่ตายแล้วไงมึงไม่ตายแล้วไง
ไม่ตายแล้วก็มีชีวิตโอ้มีชีวิตเหรอมีชีวิตเหรอ
เอ้ยมันจะยัดบนมันจะยัดบน
ผมเติมก่อนนะผมเติมบนก่อนนะผมเติมบนก่อน
คลิปคลิปเหลือนิดนึงอ่ะ
บวกตรงซาท่าดิบวกตรง
มาเอ้ยซาต้าได้ปะ
ไม่มีล็อกไม่มีล็อกกูไม่มีล็อก
ซาท่า เออ
ไม่มีลำนะกำลังมาช่วยว่ะ
ตาบิดแล้ว
โอมาคัสโอมาคัส
ผมตายว่ะ
ติดติดโอมาติดโอมา
กูพีโดน
เข้าไม่ได้อะ รอผมก็ได้นะเอมิลี่อันติแล้ว
มัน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 ยังไม่มีล็อกคิวนะมันยังไม่มีล็อกคิวนะ
มันจะเอาล่างนะพี่
สตาร์บิน
มันจะเอาล่างมันจะเอาล่างมันจะเล่นล่อเฉย
ผมโลนะ
กูจะตายแล้วอ่ะ
หัวจะตาย
จ้าผมก็เจ็บมัน
ผมไม่มี
เล่นล่างสิบวิ
วิผมเกิด
อันตินะ
ว่ะล่างสิบไม่
ปล่อยล่างเลยปล่อยล่าง
ล็อกคิวแล้วนะ
ได้นะ
รับกลางปล่อยล่างรับกลางเลยปล่อยล่างรับกลางเลย
ล็อกคิวแล้วนะล็อกคิวแล้วนะ โอมาล็อกคิวแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
สิบวิก่อนติ
อ่า
รีเลือดอยู่นะ
งั้นรอเล่นเลยงั้นรอเล่นเลยงั้นรอเล่นเลย
เว็บกลางอ่ะต้องเล่นเว็บกลาง
อืม
กูมีล็อกคิวอยู่
กูยกของ
ยกสวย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 
สวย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 
ฟาดิฟาดิ ฟาตาฟิก
มันออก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 
ค่อยๆค่อยๆเอาตัวหน้าก่อน
เอมิลี่เอมิลี่ตรงผมเอมิลี่
เอมิลี่หน่อยเอมิลี่
มีล็อกคิว
เอมิลี่เอมิ
หน่อยถอยมา
โอเคโอเค
ลี่เอมิลี่
เอมิลี่ถอยมาเอมิลี่
โอเคมึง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 เอากันเลยมึงเอาข้างหน้ากันเลย
วันเดอร์ติ วันเดอร์เข้าผม
เฮ้ยกูล็อก
ดูดีดูดี
วันเดอร์เข้าผม
เฮ้ยล็อกไวโอนะเว้ย
ล็อกไวโอกูล็อกไวโอ
ใจเย็นใจเย็นผมจะตายผมจะตายผมจะตาย
ไม่ได้ไปไม่ถึงว่ะซาท่าบินแล้วนะ
โอ้โหดึงโดนกูอีกไอ้เอ้ย
ซาท่าเลิกกันนิดเดียว
ไม่ไหวปะ
อืม จีจี
มีแต่ปาฏิหาริย์
มีผู้กับหมูพี่
เอ้ย
เออ
ไม่ไหว
ทำอะไรไม่ได้
ไม่ไหว
เอาใหม่เว้ยไม่เป็นไร
เกมเลยโห ตัวเล่นยากอ่ะ สู้ไม่ไหวว่ะ
เอ้ย
ดีใจอะไรวะน่ะ